คนเกิดวันพฤหัสบดี อย่าลืมนะครับ ดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ดูแล้วทำสี่อย่างต่อไปนี้ เป็นการเสริมบุญเสริมบารมี หนึ่ง กดหัวใจ สอง พิมพ์คำว่าสาธุ สาม กดแถบริบบิ้นสีขาวเพื่อให้เป็นสีเหลืองเป็นการติดตามดวงประจำวัน ทุกทุกวัน สี่ กดแชร์ก็ได้บุญแล้วครับ คนเกิดวันพฤหัสบดี ได้ไพ่ สี่ไม้เท้า The World สองไม้เท้า Chariot ราชินีถ้วย การงานครับ ขยัน มีความอุตสาหะ มุมานะ มุ่งมั่น จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานหรือมีโอกาสทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง และใครที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ จะได้ดีเป็นพิเศษนะครับ จะมีคนเดินทางมาหา หรือเราเดินทางไปหาเขา ทำการงานสิ่งใดแล้วแต่ต้องเป็นกลุ่ม เป็นทีม จึงจะให้ความสำเร็จได้ไว หากทำคนเดียวประสบความสำเร็จแต่จะล่าช้านิดนึงครับ ช่วงนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ Export Import นะครับทำทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งผันตัวเราเองไปเป็นการท่องเที่ยว เป็นไกด์ เป็นเกี่ยวข้องกับภาษาหรือการเรียนรู้ รวมถึงประสานงานให้กับคนนู้นคนนี้จะได้ดีครับ จะมีผู้หญิงผิวขาวคอยช่วยเหลือ ผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศ หรือชาวต่างประเทศโดยตรง หรือคนไทยที่อยู่ในต่างถิ่นต่างแดน คอยประสานงานคอยช่วยเหลือ เรียกว่ามีกลุ่มมีทีมจะสำเร็จแน่นอนครับ เรื่องของการเงินครับ หาเงินเก่ง และก็ใช้เก่งเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอิทธิพลของราชินีถ้วย ใจดี ใจบุญ มีน้ำใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลคนในบ้านคนในครอบครัว เข้าซ้ายจึงออกขวา เรื่องของโชคลาภครับ จะดวงดีกับอายุวันเดือนปีเกิดของคุณแม่ ให้โชคให้ลาภ อิทธิพลของ The World เรื่องของความรักครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันคนละไม้คนละมือ เพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณจะมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงขยัน ลูกหลานบริวารจะให้ข่าวดีหรือการเรียนการศึกษาการงานประสบความสำเร็จได้ดังใจคิด เรื่องของคนโสดครับ เมื่อไพ่อิทธิพลของต่างประเทศขึ้นมาขนาดนี้ จึงแม้แปลความหมายว่ามีโอกาสพบรักในต่างถิ่นในต่างแดน คนไทยที่อยู่ต่างถิ่น คนไทยที่อยู่ในต่างแดน หรือแม้กระทั่งชาวต่างชาติโดยตรงได้ครับ เป็นความรักที่มีความสุขครับ ก่อร่างสร้างตัวมีความเป็นปึกแผ่น นั่นแปลความหมายว่าจะเข้ามาช่วยเหลือการงานหรือธุรกิจของคุณ รวมถึงร่วมหุ้นทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับ คู่ชีวิตของคุณ เริ่มจากเป็นเพื่อน มีความสนิทสนม และขยับเป็นความรักที่มีความมั่นคงได้ครับ เรื่องของสุขภาพครับ ช่วงนี้ดูแลตัวเองเป็นพิเศษ เพราะว่า คุณคือบุคคลสำคัญของบ้าน เพราะฉะนั้นคุณจะเอาใจใส่ในเรื่องของการออกกำลังกาย การให้ความสำคัญของสุขภาพ ดูแลเอาใจใส่ทานอาหารที่ดี เพราะฉะนั้นในช่วงนี้พิถีพิถันที่สุดครับ เรื่องของ คนเจ็บคนป่วยจะดีวันดีคืน พบแพทย์คนเก่ง พบคนคอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลทำให้จิตใจกำลังใจดีครับ ดีวันดีคืนครับผม